สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้เขาคั่วเองเด้อ ถึงเพี้ยนแม่ตูนแล้ว <laughs> มื้อนี้แม่ตูนสิได้พาพี่น้อง หยวกหยวกกระปุ่น กิน แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เครื่องปรุงเฮาลงเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ แม่ตูนเขาคั่วเองมื้อนี้นะ จะสิแซ่บสินัวก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง จ้าทางใกล้ทางไกลในประเทศนอกประเทศ สิจวดจวดอีกมื้อแรงนี่ ขาด ปลาร้าสาวเสริมเด้อพี่น้องจ้า ลง แล้วก็ปนกันกับอีสานผ้าสวบจ้ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บครึ่งหนึ่ง แซ่บเลยมันนี่แซ่บเลยจัดเต็มเลยจ้าพี่น้องจ้า ปลาเป็นนัวแม่ตุนใส่บัหลายซอสหนึ่ง
เปิดโถบหลายพุ่นนะ
ใส่บัหลายซอสหนึ่งพอ
พี่น้อง
กุ้งสดเราลงตามหลังเด้อ สวดสวดเลยพี่น้องเด้อ มากินน้ำแม่ตุนอีกเด้อมันนี่เด้อ ตำมั่วกระปุ้น ใส่กุ้งสด สดเลย ตัวใหญ่ๆเลย เอา แม่ตูนแกะหอยใส่พร้อมเลยพี่น้องสดชวดเลยมันนี่โอ้ยร้อนๆเลยจ้ะ เท่าเท่าเท่าเลือกมือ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 แล้ว หอย หอยหอยกีบกี้ไม่ใช่หอยกีบก้อยนะ หอยพอกแต่เหมือนหอยกับกี้บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง โอ้ยร้อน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  หอยเอาเลยพี่น้องนี่หอยพอก อืม แม่ตูนใส่หมดทุกอันเลยทั้งหอยทั้งกุ้งเอายังขาดแต่หมึกอย่างเดียวเนาะยวกกันบ้านี่ โอ้ยเป็นยังไงพี่น้องหอมกวยๆป่ะพี่น้องจ้า หอมกวยๆไหม อร่อยนะคะมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้ามาเด้อทุกคนเด้อค่ะแซ่บแซ่บ <laughs> เป็นน้ำลายไหลเลยพี่น้องจ้า ชิมก่อน <laughs> อร่อยสุดยอด สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามามากินข้าวยามมื้อเย็นดึกๆกับแม่ตูนเด้อ มื้อนี้กับข้าวแม่ตูนกับบ่มีหยัง ตำอีกแล้วตำอีกแล้วสองเทื่อตำ ตำแล้วก็ตำอีกชอบตำตำคนละตำเนาะพี่น้องเนาะ ตำแม่ตูนนี่ ตำข้าวปุ้นใส่กุ้งสดใส่หอยงม ย่างมากระจีพร้อมลูกไข่หลัง มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตุ่นซีเหมือนกันเด้อแซ่บเด้อนัว <coughs> โอ้ยเส้นกระปุ่นเพิ่นนี่ก็คักแท้ๆ คักอะไรพี่น้องเอ้ย ของโปรดแม่ตุ่นบาแค่วันเดียวกินต่ออีก ของตำนี่ชอบขนาด เส้นนี่มากขนาด ห้องอีกก่อนรอบสอง ป๊าดต้มมานี่พี่น้องจ้า จวดจวดอีกในเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำแม่ตุ่นตอนดึกๆเด้อจ้า จวดจวด <coughs> ไทยบ้านนะห้องจวดจวด ผักอะไรพี่น้อง โอ้ น้ำกระแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง ไอ้พ่อ หอยกระหามาใหม่ๆเลยพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ๋า แม่ตุ่นขอเอามืองมจังหน่อย อืม มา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  มาสุขุสุคนพี่น้องบ้านใต้บ้านเหนือ ผังลาวผังไทยกินข้าวน้ำแม่ตุ่นเด้อ ตำซั่วกับปุ้นจวดๆเลยจ้า อ้าวตัว น้ำกับคักพี่น้องเอ้ย ขอสดนี่ก็จะนอน อืม แบบ มามามาพี่น้องมา มะเขือเทศกับแดงได้ใจค่ะขนาดพี่น้องเอ้ย ยำหวานเปรี้ยวกรอบๆลงเรื่อยๆ ครับครับ สดน้ำก่อน สดน้ำปั้มตอนเลยพี่น้อง มะนาวกับมะนาวแป้น เปรี้ยวหอมๆด้วยพี่น้อง คักอะไร ทั้งเผ็ดทั้งนัว อืม มันก็ย่างลูกหลัง มามามาพี่น้องเนาะ ผักแท้ๆ ทั้งมือทั้งช้อนเลยพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยด้วยแม่ตุ่นกินไม่สุภาพ แนวมันเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่แหละต้องเอามือลุย น้ำกับพี่น้องเออ ผักขนาด นี่ตำกับตำอ๋อ สดเนี่ย แซ่บแห้งแซ่บแห้ง ถาดก็จะไปปะ แต่มือตามมือใดก็บ่ซ้ำมือนี่พี่น้องเอ้ย ดึงหูสามรอบก็ยังแล่นเข้ามาอยู่แม่ตุ่นน่ะมัก <laughs> ห้องพี่น้องบ่มาจักเทื่อแม่ตุ่นพลาดผู้เดียวแล้ว ทั้งบ่วงทั้งมือเด้อพี่น้องเด้อ ครับครับ อืม อืม ครับเลย ห้องสุดท้ายแล้วมันพี่น้องจะได้ได้เด้อ กินตั้งนานแล้วพี่น้องกับบ่มานำ ห้องไผกับบ่มา มันตุนสิได้ก็ล่าแล้ว ฮ่าโทษโทษโทษเผ็ดขนาดเลย อืม ยังบ่ถอยได้แม่ตูนค่ะ แต่ว่าไม่หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวกินหลังไม้แล้วพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้ายเขากินน้ำพร้อมเด้อ ยาวจังหน่อยก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ นานๆที่จะเห็นกันกับแม่ตุ่นมืดมือเห็นเธอเดียวตอนแมลง <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะขอขอบมกขอบใจเด้อทุกท่านที่ ยังคอยให้กำลังใจแม่ตุ่นหรือว่าครอบครัวสุขสันต์และ พ่อสุกแม่ตุ่นน้องหล่าพาทามจ้าขอบคุณมากๆค่ะบาย